พาไปดูตอหม้อหน่อย
พามาชมเลยครับ
อ่า อันนี้คืออะไร เอาเสาแค่นี้เองเหรอบัง
เสาแค่นี้ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกรอกปูนเข้าไปด้วยในเสา
อ๋อ
แล้วก็หุ้มด้วยท่อใยหินอีกทีหนึ่งนะครับ
พาไปชมหน่อยคืออะไรเนี่ยคืออะไร
ตัวนี้ตัวตะกร้อเราใช้เป็น40 คูณ 40 นะครับ เป็น เหล็ก ปองอ้อยนะครับผมแล้วก็
อื ม
ตัวตรงกลางเราใส่4คูณ4นะครับ4คูณ4ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ยึดกับตัวรากฐานกับตัวตอหม้อ
มันหนาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้หนา 2.3 ครับ แล้วก็
มันจะแข็งแรงเหรอบัง
แข็งแรงครับ เพราะคือตัวนี้เรากรอกด้วยปูนอีกทีนึง
อ๋อ
แล้วก็มีปูนข้างนอกที่สวมท่อใยหินอีกทีนึงกันที่ว่า
ค่ะ อ๋อปรับแต่งความสวยงาม
ไม่ใช่แค่ความสวยงามก็คือเราจะป้องกันสนิมไม่ให้แบบว่ามาติดกับตัวเหล็กเลยนะครับผม
อือฮึ standard เลยกดลงไปเท่าไหร่สูงมาเท่าไหร่
ปกติอยู่ที่50คูณ50นะครับ แล้วก็ตัว ตะกร้อตัวนี้ก็คือ40คูณ40นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ความสูงอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยครับบางพื้นที่
มันจะช่วยเรื่องลดความชื้นภายในตัวเหล็กด้วยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ เพราะว่าเรากรอกปูนได้เต็มๆเลยนะครับ
โอเค
แล้วก็ตัวนี้ที่เราวางอย่างนี้ เพราะว่า เวลาเหล็ก มาตั้งเนี่ย มันก็จะเสมอกับตัวเหล็กได้พอดี เราใช้ตัวงานโครงเนี่ยมาเป็นฉาก
อ๋อนี่ใช่ไหมที่ทำอุ้ยบังมันไม่สวยอะ่ะ
เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่เสร็จดีครับเดี๋ยวยังมีการตก
<laughs> อ๋อ สองชั้นเลยเหรอบัง
ใช่ครับ
อ๋อรองรับน้ำหนักได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอบัง
ได้ สบายๆครับ
อ๋อ
ตัวตู้นี่หนักอยู่ประมาณถ้า2ชั้นอย่างนี้ก็ประมาณ8ตันครับผม
8 ตันใช่ไหม
แต่ถ้า นับดูรากฐานจริงๆเนี่ยก็ประมาณ5ตันต่อหลุมรับได้สบายๆ
แล้วทิ้งความระหว่างเสาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ระยะแล้วแต่ตัวบ้านนะครับ ถ้าอย่างของเรา standard ก็อยู่ที่3เมตรนะครับผม
อย่างตัวนี้ ค่ะ 3 เมตร3เมตรนะคะ รวมเป็น6 ต้น
ครับ
ถ้าลูกค้าสงสัยแล้วก็จะทำยังไงถึงจะขึ้นตัวบ้านน็อคดาวน์ได้ก็คือแบบนี้เลย
เราจะ มีตัวอย่างอีกหลังหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ที่กำลังจะทำงานรากฐานข้างหลัง
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดู3คูณ9เนาะแต่อันนี้เอา3คูณ6ก่อนก็คือเว้นระยะอยู่ที่3เมตร3เมตรรวมเป็นเสร็จคือ
ใช่ตอนนี้เรามียกสูงของบ้านหลังนี้
ค่ะ
อาจจะอยู่ที่50เซนนะครับผม
50 เซนกระจาย
40ตัวทีครับ
อ๋อโอเคกระจายน้ำหนักว่างั้นเถอะเอาอยู่เหลือเฟือ
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้ที่จริงมันเป็นงานโครงเปล่า โครงเปล่าตัวนี้หนักอยู่ประมาณ2 ตันครึ่งเองนะครับ ก็ตัวนี้สามารถ
อุ้ยไม่เองนะโครงเปล่า2 ตันเลยเหรอเฮีย
ใช่ครับ
<laughs> อุ้ย
ก็หนักพอสมควรครับผมหนักพอสมควร
อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณครับ
ครับ